รักยังคงอยู่ตรงนั้นในใจและไม่มีสิ่งใดลบมัน
เจ้าคือลูกสาวท่านอมรินทราใช่หรือไม่
ท่านรู้ได้อย่างไรกัน แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วปางทิพย์มณฑาทอง
เกิดอะไรขึ้นหรือ
พี่เทศน่ะพี่เทศ
พี่เทพเป็นอะไร
เป็นคนดี
โธ่ ข้าก็ตกใจหมดนึกว่าพี่เทพเป็นอะไร แล้วนี่เจ้าไปเห็นอะไรเข้า
<laughs> ข้าจะออกไปดูว่ากลิ่นประหลาดนั่นมันคือกลิ่นอะไรข้าจึงได้เห็นว่าพี่เทศไม่ยอมรับเนื้อสัตว์จากชายผู้นั้นที่ยื่นให้ เพราะพี่เทศยึดมั่นในศีลทั้งต่อหน้าและลับหลังเจ้ายังไงเล่า
ข้าก็มั่นใจ ว่าพี่เทพเป็นคนดี
ไม่มีอะไรแล้วเราไปกันเถิด
ได้ความว่าอย่างไรบ้างหรือพี่เทศ
แค่นายพรานเข้ามาหาของป่าและกำลังย่างไก่เพื่อเป็นอาหารเท่านั้น
แล้ว พี่เทศไม่อยากกินอาหารพวกนั้นบ้างหรือ
อยากสิ แต่ข้าอยากอยู่กับเจ้ามากกว่า
เฮ้ย ใบผ่านทางข้า ใบผ่านทางข้าหาย
เจ้าหาดูดีหรือยัง หรือว่า เจ้าจะทำตกอยู่ที่ตลาด
ถ้าตกอยู่ที่ตลาด ก็คงหายไปแล้วเป็นแน่
งั้นข้าก็กลับเข้าเมืองไม่ได้
ทำไมจะกลับเข้าไปไม่ได้เล่า พวกเจ้ากลับเข้าไปเอาใบไม้ ข้ารออยู่ตรงนี้ก็ได้
แต่ ข้าเป็นคนทำใบผ่านทางหาย ท่านต้องเข้าไปกับปรางทิพย์มณฑาทองแล้วข้ารออยู่ที่นี่ถึงจะถูก
ข้าไม่มีวันปล่อยพวกเจ้า รออยู่ที่นี่แน่
เหตุใดท่านพ่อท่านแม่จึงไม่เข้าใจข้า พี่เทพ
อย่าร้องไห้เลยมาริกานารี สิ่งที่ท่านพ่อกับท่านแม่เจ้าทำล้วนแต่หวังดีกับเจ้า
หวังดีกับข้า หวังดีโดยการให้ข้าออกเงินไปกับชายที่ข้าไม่ได้รักกันนั้นหรือ
พวกท่านคงคิดเห็นสมควรแล้ว
ไม่ แต่ข้ายังไม่อยากออกเรือน ท่านพ่อท่านแม่ไม่เห็นใจข้าจะผลักไสข้าไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น ท่านพ่อท่านแม่ไม่ได้รักข้าแล้ว พวกท่านไม่ได้รักข้าแล้ว
อยากร้องไห้ ก็จงร้องให้พอเถิด เรารีบกลับเข้าเมือง ก่อนที่นี่จะค่ำมืดเถิด
แต่ข้ายังไม่อยากกลับเข้าเมืองปล่อยให้ข้าได้อยู่ที่นี่พักใจสักครู่เถิดพี่เทพ
แต่ที่นี่มันอันตราย
ดังนั้น พี่เทพหาที่ที่ปลอดภัยให้ข้าได้หรือไม่หากข้าสบายใจแล้วข้าก็จะกลับบ้าน
เจ้าพักอยู่ที่นี่ให้สบายใจเถิด เจ้าก็รู้ว่าวันเวลาในเมืองมนุษย์นั้น ผ่านไปเร็วกว่าที่เมืองลับแลนัก หากเจ้ายังไม่อยากกลับเข้าเมือง เจ้ามาอยู่ที่นี่น่าจะปลอดภัย
ข้าเข้าใจ ข้าขอบน้ำใจพี่เทศนักที่เป็นห่วงเป็นใยข้า
แต่จะให้เจ้าอยู่ผู้เดียวก็กระไรอยู่ ข้าจะกลับไปตามปรางทิพย์มณฑาทอง มาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าใจดีกว่า
พี่เทพ
ถ้างั้น มันก็ไม่ใช่การหนีตามกัน อย่างที่ชาวเมืองลับแลลือกันนี่ครับ
มันเป็นเพียง แค่เริ่มต้นเท่านั้น
เวรกรรมตามทันมันแล้ว
ข้าต้องหาทางให้แม่หญิงปางทิพย์มณฑาทอง รู้เช่นเห็นชาติความชั่วของไอ้มนุษย์ผู้นี้จงได้
รักยังคงอยู่ตรงนั้นในใจและไม่มีสิ่งใดลบมัน ฉันรอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉันจะยัง หวังต่อไป ต่อให้เสียงหัวใจอ่อนล้าเพราะมีเธอคนเดียวที่อยู่ในดวงใจนานแค่ไหนจะรอ